แรกแหกมานค่ะไหวออยอคู่เป็นละกันธรรมดาสก่อนก่อนสิไปสิมา ขอละเลิกหาคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิบนิ้วอันหน่อยๆขอโปคาลุสลามยุรีมาเมนีขอน้อมกราบนมัสการผ่านไปยังเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองมหิสักลักบ้านลักเมืองย่าพ่อปู่พ่อตาผู้ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้พระพุ่มเจ้าที่เจ้าแม่นางน้อยธรณีผู้คำนำให้กินผู้คำดินให้อยู่ต่อลองลงมากราบนมัสการผ่านไปยังท่านประเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระเถรานุเถระทุกทุกรูปทุกทุกองค์ผู้บนเป็นประมุขประธานทางไฟสงเนาะบ่เบาหลายใหญ่ห่างยกแหลกแหกบานไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาสะก่อนค่ะคุณแม่ ผู้ใดเป่าเอางัวเอาคุ้ยเก่าคอกระทาสะก่อนเด้อแม่เด้อ พี่น้องน้องให้กระทาสะก่อน หันโจทย์กระทาสะก่อน อีแม่ล้อมข่อยนี่ติสุดสิไปเอาขั้วเขาคอกแล้ววะ โอละนอ เอาละแล้วจังว่ากูกูสันโทละโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าสีสีสีอาริยเมตโยแล้วว่าคุณเอคุณคุณมิรอนมันดา คุณครูบาอาจารย์ทางกุศิลคุณท่านจงมาปกมาบังจงมากลาง จงมา เลียมนะในวัน นี้ โอ ละนอ ฮารวัลเอ เอาละแล้วจังมาสาธุเรือค่ะก็ย่อมือน้อมทารอมก่อนถอยกาบารีคุณเอ่ยขอนั่นละขอให้มาจ้องหนักกระรำค่ะผู้ศิลำมาขอนั่นละขอให้ทุกกาไปนำละไปเล่เหลียวขอละให้เปียวปานลมเลือนละยาข้ากลางยาเสบังเกณฑ์ก่อนสวในคนสาคุณนั่นละคุณอีสวนเจ้าลายมากุมเหลี่ยมจันละขอนั่นละขอให้ทุกฉันอย่าเปปาละแนวใดคุณละพระไตรรังสามยาเสนายนางนองให้ตุนโตข้าปัญญาดีสีเจงยามเด้อพอยาพวกข้าแสดงให้ไปเกื้อองนอไปคงไว้ยันอีคุณพาพูดก่อให้มาซอยสีกะเลียวสองมองน้ำคนละพระธรรมเทียมบกยาห่างไกลไล่วินคุณประสงค์จอมเจ้ากาพาเราโดนว่าสาธุรือคุณละพ่อแม่พี่นอกกามาปองยานีคุณละพระสีไตแก้วไตแก้วนารีสีส่งมาสะรองเลี่ยมกุมกุมไปอยู่สุทางยานั้นละยาให้มีวันข้าง บอนทางข้าปองมาละเป็นให้นั่นละให้มาสู่หม้อแก่นกระเป๋ารีเนอเจ้า เนอเจ้าขอสิพาเจ้าขอไปปรมนันปาหมอแค่นี้อาสาสิพาเจ้ายังเดินยังเดินสิพายังเดิน เอาล่ะนี่เป็นยกเล็กแหกมันไหวอ้อยยกคู่เป็นละกันธรรมดาคุณแม่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังเกินก็ตามแต่ต้องมีคู่มีบาหมอไว้สิโซกันก็ต้องไหวหาคุณครูบาอาจารย์เอาไว้สักก่อนโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวันครูเนาะคุณแม่เนาะสิบหกมกราวันนี้วันครูวสันอะบัดนี้ต่อรองกันลงมาแล้วจะมาเว้าปรับความเข้าใจกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพผู้เปิดได้สร้างน้ำตาบุญขึ้นมาหมายความว่าเจ้าไหนว่าตีพี่น้องหมายความว่าเมื่อนี้เป็นเมื่อเริ่มสถาทานมาบรรจบถือเป็นวันนัดพบพี่น้องมาไหลบ้านถือเป็นการละมาเจียมสัมพันธ์มิตรภาพบอกญาติพี่น้องประหอมทอนห่วมบุญผู้รังคนบอกมากินข้าวปนมาคนบอกมาฟังละมาเงินในทำสาโทกะโหกันไปเฮือละนันให้ได้ยังให้ได้ปันเอกันกุศวรรณบักกะลำจะได้ปอบมาเมาเราจังบ่อายสังเกตเบิ่งเด้อพอเด้อสังเกตเบิ่งเด้อแม่เด้อพวกพี่น้องบ้านไกลมาตั้งแต่เมื่อเรียงบ้านสมอยู่ดอกแม่สมกับงานของเฮาซอยกันให้มันเร็วอันว่าเงินคำเกี่ยวเร็วในกาไม้ปากทัศมอนเสื้อพอมาห่มทอนความกันนอกจากนั้นในถือว่ามายามเด้อแม่เด้อจากกันนั้นหลายปีโชคดีจังมาพอโชคดีนอมาเห็นหน้ามีบาจาตามข่าวทักกะเข้าเรื่องเขามากินเหล้าความกันป้ามาออดเร็วก็มาทำเขานี่เร็วก็ทำเขานั้นเบากันมวนชวนสนุกนั่งโซกันจนลืมลูกเขาปากกะหาเลี้ยงโหได้ยินเสียงเครื่องทำไฟเปิดประกาศบอกให้ญาติพี่น้องเงินให้ส่งพรประชาชนกำลังทอนหามองนางกะปังลำนางอยู่น้ำมนทางพอกอยู่น้ำเห่าหัวผัวกับเมียลงโสโบรางก็ลงลูกบ่บ่ถูกพี่น้องจะมาเทเทใส่พวกพี่น้องพูดจังหนึ่งยับมานั่งอยู่ไกลไกลยับเอาจมว่ามันบังเด้อแม่เด้อซุ่มทางหลังบ่เห็นขาบาดหาหมอลำยอนจากคนฟังจากคนก่อนเฮกันอยู่ยาวยาวอันความจริงพวกผู้สาวผู้เบาพากันยืนละสู่ไปเห็นหน้าโมเฟนพวกผู้สาวพูดจังหนึ่งมาฟังลำผนางองเงองเงินปีดเคียมสะเงียมใบหาเอาของมาขายมากทั่วดินตามสมทั้งขนมตะเก่าตบตะยาซองกอละดักกะเสสะโจโกไปตาซองเงงกินน้ำมันกับกินแป้งหอมไปทั่วดอกวงลำเสื้อผ้าดำกะหาซักลีดมาเจ้าตาเลี่ยมไปกะเตรียมตัวก็จะไปละโถแฟนเพิ่นพวกผู้เบาพูดจังหนึ่งบัดเนี่ยขอเสียงผู้เบาเนี่ยผู้เบา โอ้ยบ้าหลาย ผู้เบา แม่เจ้าก็ห้องน้ำมูอยู่ติแม่ เอาละพวกผู้บ่าวนางอยู่กำทั้งปุ่นแห่งเป็นหายยืนอยู่กำทั้งนี่แห่งเป็นหายนี่ตีสองเบ้าใส่แว่นตานี่ติ นั่งอยู่กำทางนี้แห่งไปไหนถึงเบาเกทั้งจันเคียเมียบ่มากะสาธุโศกดีละบันนี้ป่าพงจะยกเกินสูงเด้อบ้านเจ้าของเด้อมือเนี่ย เอาละเมียบ่มากะสาธุโชคดีละบันนี้แท้ให้มีสาวเฒ่าผัวตายและไม่แก่ให้มีสาวแม่ห่างเด็กคุยเล่นเติมอยากนอนหัวพ่อปานหัวมอนจับพ่อนางลือยืนเหมือนตาดูมอแล้วกะพามเพียงเสียงเบาโอเราเด้อคนเฒ่าโอเราอย่าได้จมเดี๋ยวได้รับเริ่มมันพระทาราเจ้าอย่าเลงลายเลงแล้วพระทาราเจ้าอย่าเลงลาย ทั้งเฝ้าน้ำปูเปิ้นสีลองดวงวิญญาณ ทั้งเฝ้าน้ำปูเปิ้นสิไปเอางัวเข่าคอก เนาะแม่เนาะ ฮะ เอาล่ะฮะดีก็ฟังเด้อเจ้าเฒ่าแก่ขวนสารหมายความว่าเมื่อนี้มาลำงานละสัตว์เจ้าภาพทุกทุกคนดาละแม่นต่อสากะยุนดินดีเมื่อได้ขึ้นเราไปที่เสียงกะละคาดกูก็ฟังเด้อหมู่ข้างนอกออกพามเมื่อนี้เด้อละสิเขาสันนะปะรำจึงจำบวชเมื่อนี้เด้อละสิลำปากวดกะเลือเฟนหมอดีละผู้ใดละสิมีน้ำหนักไหลสั่งเปรียบเด้อพ่อใหญ่เปรียบปารุจาระปะเรือไข่ในห้างแล้วแต่พอคนพระสิตัดสินในเต็มก่อนละผู้ใดสีแจมละกันเบิงดีกี้กะระก่อนดินดีกะมาลำหัวด่างไผลำดีกะว่ามีผู้จังหันต่อที่หลังไผละบดีก็ให้เอาละไปฟังสัทธายาพอเมื่อนี้ก่อนไผนอนสิลำขัดละมาจังไอ้พวกตานก็ตั้งดึกมาจากหน่อยพวกหมอลำกะสิพากันปล่อยการปล่อยก็พอซ้อนมาเราไปอีกเวลาชั่วโมงกว่าตัวก็พระคุณเด้อป่าเด้อ พวกหมอลำสิเห็นดีเห็นสกะล่อหน่อยค่อยเอา เอาใส่เป็นยุติ ตี
จะมาวันหยังมืออื่น
<coughs> มืออื่นน่ะ เอาก็วันที่สิบเจ็ดแล้ว
เอาวันเลขออกก็
เอาตี ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอบคุณนะคะอ่าให้มาแล้วยี่สิบบาทกลับขึ้นยี่สิบล้านมืออื่นเด้อ อ๋อ เอาพ่อเพิ่มแล้วว่าเห็นเอาพุ่นเห็นแต่พ่อสวัสดิ์แล้วเขาก็มาว่าแม่นได้สามสายแล้วตีสายที่สี่ไปใส่นอสวัสดีคุณพ่อสวัสดิ์นะ พวกหมอลำก็สิพากันปล่อยการปล่อยก็พอซ้อนมาเราไปอีกเวลาชั่วโมงกลัวตัวสิเห็นดีดาแม่นเห็นสกะล้อน้อยก็ให้รู้พวกหมอลำก็เลยละมามีคู่แข่งกันละวันนี้วันนี้เพบดีคงโหคำมาฟังก่อนคำกะมาจังก็ละก่อนเขาใส่กันให้ก่อนเก่าใส่กัน อุ้ยสวัสดีอีพ่อคอยสักก่อน อ่าป้ารัดมาแล้วป้ารัดมาแล้วป้าเพิ่มป้าเพิ่มบ่ท่านรายงานตัวว่างานเจ้าของ เอาใส่ยุติเงินนี่ก็ได้ เดี๋ยวป๋าวิทย์ได้สายที่ซีว่าท่านได้มานะหมู เอาละฮะนี่ว่าบอกกับเป้าเอาบ่ต้องเกี่ยวดอกเนาะมันอยู่คำก่อน พูดอีแม่บัวล่องเราถาลองวิญญาณอยู่บนลองวิญญาณเราสิได้เตยอย่างเดียวปะนะ ไปเที่ยวยุทธไตหันก็ได้ดอกเนาะพี่บางเนาะ เอาล่ะฮะนี่ว่าลำแบบไม่ไทยว่านิยมลำแบบสกลเดินดงชมป่าหอบทุกท่าตื่นเต็งโพเฮงแบบสกลละแสดงลำบละเสินทาพอแต่ว่าเข็นโป้ไปตามพอแต่ว่าเข็นโป้ไปตามมาใช้งามก็มาเถิดกวนใจเขาได้ไผก็ไปบางเป็นไรไปเล่าไปก็อย่าได้ทางลีอกว่าพี่ยามอะไรสันจรหอมาบอนนอมสกดังงามาเรามากระลำเพนเดินดงมาละมาลำเพนเดินดงปงปังขันไก่กะขนาเนี่ยมาลาเสือสามสุริสาปนกวางมังตามลาปะรังปั๊มไม่กะไม่ไม่เกียสลอนลัดเลงอยากกะบางแมนแขนกลางวางเคหางไก่ไรอันมาลาตัดสถานสูงวังโด่งดูทางไม่มาปางสามลงโกงกลางอยู่ตามทางจวงจันชันมอง อีแม่ข่อย เห็นตาเห็นตาตากับหน้าเลยนะ จำแม่เจ้าของก็บ่ได้ แม่เห็นตาตาอีแม่เหี่ยมแม่พ่อเพิ่มอัด เราไปโตแท่นี้พ่อเพิ่มมารายงานโตขอบพระคุณนะคุณแม่ว่าก็เปลี่ยนสุดมื้อนี้ว่าเป็นสามสุดแล้วที่แม่
พ่อนะ
แม่ยังหัวน้อง ลูกน้อง
ว่าใบของข่อยคือบ่สุกนั่นหรอ
อ้าวอยากให้มันสุกติไปโบ่มเอาตัวได้หอดสองใบพุ่นตัวบางหัน เอาหอดใส่ล่ะ เอาล่ะ เอาไม่ติ เข้าได้ไปไปว่าเป็นไรไปเราไปก็ได้ได้ทางลีอกว่าวิยาบาเลสันจอละหอมาบอนนอมสกรังงามาเรามากะลำแผ่นเดินดงมาละมาลำแผ่นเดินดงปงปังขันไก่กะขนาเนี่ยบาลาเสือสามสุริสาปูนกวางมังตามละปะรังปั๊มไม่กะไม่ไม่เกียสลอนลัดลิงอยากกะบางแมนแขกลางบางเคหางไก่ไรอันมาละตัดสถานสูงวังดงดูตังไม่มาปางสามลงโกงกลางอยู่ตามทางจวงจันชันมองมาก้อนทองส่งเราเดินโจลมาละซ่อนเดียสิพาใจเดินอย่างคานานแล้วนั่นนาผู้เบิดบทที่ปาริไปบทไม่เบิดบทนี้นี่ไปบทไม่มาได้ยาผูกตัวละเปละบ้านวันเดินคานนานแล้วสิพาใจเขาพาใจเขาเดินดอกชมเราพาใจเขาเดินดอกชมเราไม่เราเรื่องละกะลมปีละพินหันจากที่นั้นเลินสั่งลุงตาจากที่นั้นเลินสั่งลุงตาละสิหากุนไงลวงไก่เขากวงหอมละบาลาในเราพรมเชยเอ่ยห่วงหอในซองละละแมนดูดกะเร่งเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวเบิ่งนั่นละกะป่าเมือดกึมป่าเมือดคือมาปีไม่แถมถึงป่าเมือดคือมาปีไม่แถมถึงอันนี้คันมีแต่ตะแค้นมันจะเป็นแท็กซี่ได้พี่บัวร่องเนี่ย พี่น้องสิฟังโดนบ่นอกกันล้ำเสตะแค้นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนั่นล่ะกะป่าเมิดเกิมป่าเมิดเกิมป่าปีไม่แถมถึงป่าเมิดเกิมป่าปีไม่แถมเธอไม่หึงหึงไหลอาดลงห้ามพืชที่เกินมาเบื่อตีแต่ใช้มาดตาท่านั้นล่ะปะขันแทบตาบะเข้าคู่พองคู่เดี๋ยวเบิ่งนั่นล่ะกะนกอีจูนกอีจูจีจอบไข่ตอมซ้ำมาเดิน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 ละเด้อเดินเด้อเบิ่งเสียงมาละกะกะนี้นะละกันน้องของเด้อแม่ธนาสัตว์ด่วนในดงตามเกลือนเดือนสิบเอ็ดแม่นล่วงเขาเราจ้อยบ่ไปเดี๋ยวเบิ่งไม่ไม่ร่มยองล้มตีเดียวเบิ่งไม่ไม่ร่มยองล้มตีไม่ร่มมีโนหัดลมมีโนหัดลัดดอยดงคอยมีเด้อแม่กะลมไว้ลมตองลมต่อพระรำเพิ่นเดินเดียวเริ่มต่อพระรำเพิ่นเดินเดียวไปก้อนเดียวมีจอยค่อยสู้บ่เห็น ซ้ำนี่เธอในแม่ขลัมใส่แขนเอาเธอผ่านน้ำมันกันนะหมอ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแบบฉบับย่อๆเนาะแม่เนาะอันนี้หมอลำกรอนธรรมดาบ่แม่นหมอลำประยุกต์ เออ เอาดานี่ละพ่จักแล้วจันละพ่จักแล้วจันละเป่านำทางแคน เอา ใส่ขึ้นมายังสั่น
เอาจะภาพสั่ง
กันว่าวันหอนก็ต้องมาถอดทิ้งตะยุ เอาเป่าขึ้นไปหมอ เอาละฮะนี่ละพ่จัก จักแล้ว โอ้ยให้เล่าสักก่อนพอเอ้ยฟัง
ค่าถอดอีก
ให้ค่าถอดวิกปะนะ เอาละฮะนี่ละพ่จักแล้วจันละพ่จักแล้วจะพระเจ้านำทางแคลจักแล้วจะพระเจ้านำทางแคลสุสานเน้นดละเม็นเลยมาโอ้เลยหมอ โทษที่ ว่างหันเห็นสีขาวๆขึ้นมาก็ว่ามันพุดเดินเด้อสะดอก เอาบัดนี้ให้คือคักบัน อันนี้มันบ่ปักกับชีสุแล้วก็ว่าหมากะ เอาละฮะดีจักแล้วจะปะเป่านำทางแคลสุสานเน้นดละเม็นเลยหมอเลยหมอปะไปเลยเจ้าผู้ซับแกละเขาสาวเล่าอาทีเป่านั้นแล้วให้มีที่ทุ่มรอทมคมคืนบัดใดน้ำเยินเยินเดินในถูกจังหวะนับมาลูกก็กลับไปบ้างลงปะบาโรลาเมซอนลาซอนลาซอนโอนับมาลูกปะบาโรลาเมซอนอ่านก่อนใดไม่เพียงไหมเด้อพี่ละก็พี่พี่พี่ละก็พี่พี่เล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 ่เป่าสีซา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 ยปาไก่ใบโพดกาโดดลงนั่นละแม่นลูกก็กระถอยนิ้วนับทันละกระเป๋าสันสันเป๋าสันสันละเป๋าสันสันละเป๋าซาซาปะระละตะละตะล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 ะตะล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 ะตะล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 ะ เอาพี่น้องคือตั้งท่าฟังดีแท้ งานต่อไปจ้างแต่ตะแค้นกับล่ำเด้อแม่ จักแล้ว เอาแม่ มาที่ยี่สิบเขาตะแค้นกับล่ำนี่ละเด้อฉัน
พี่น้องเพิ่นสะอ่อนเพิ่นเลยเบิ่งดี
สะอ่อนหมอแค้นตีเถอะ
สะอ่อนว่าเจ้าก็มาแค่จะได้มาคือกันแต่เพิ่นว่า
คุณบอก ปัจจุบันเปลี่ยนดอกสันเอาละฮะนี่ละกระเป๋าสันสันเป่าแค้นไว้ไปเอาเงินก็ ล่ำจะสี่หอนหาโมงโลดพะนะ เอาละฮะนี่หมอแค่นั้นละเอาสาสาบาราแต่ลันเตตาเฮานั่นละกะแลเล่งหลับแลเล่งหลับนับน้ำจำจอโลกเถิดหมอระละแม่นเอาไว้ขยับขาต่างท่าโลกเถิดตามาแก้วจ่าลำไทยรกเถิดตามาแก้วจ่าลำไทยกะเรนมสัมแม่กะโปดได้ลำปีลำไม่ได้มีเกลียาให้งามตาผู้รู้ฟังให้งามตาผู้รู้ฟังเจ้าว่ามีใจเพิ่นฟ้าเดินลงเตยเพราะเลยเลยเก่าเลยเลยขาปะไทยฮอทินเลยเลยขาปะไทยฮอทินละขั้นแมนมีนอละแมนเหมือนเสกาหน้าไม่เหมือนลำหมอแค่นั้นละหมอแค่นั้นละลองยิ้ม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 เอายิ้มแม่แม่ละเนาะ เดี๋ยวเด็กน้อยนอนหลับเบิดไป บักลาถือขวดน้ำอยู่มันง่วงเลยอย่าไปไกลเด้อเขาสิไล่ให้ หมอแค่นั้นลองยิ้มอีกสักเออพ่อละ มาคือหมาจะไหนบางแต่เรายิ้มนับอย่าง
คือจ่าฝูงอยู่โกสุมนะ
พ่อละ อย่าสมัครน้ำเด้อทางนั้นเด้อ หมอแค่นั้นลองนิ่มมีสักทำทาตาบาลมีนันเดิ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 นละเดินไม่กาบ่มอนส่งเสียงตาเอียงมีมอนเสกนาน้ำขันนำละบกำเร็วขอกะมองไม่เบิ่งไพ่มีโมไม่หมดเมียดเมยมอมีโมไม่หมดเมียดเมยมอฟังเสียงออกกระเด้อแม่นอเสกอายุไพ่แก่ไม่ฟังเสียงนางเด้อละแม่นนี่ให้ฮาว่าเอ้ยดังมาวอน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 ชาลีวันละยุถึงอามาอีนางให้ใส่ขี้ดินนั้นดอกปานานวนนานานวลในเอ่ยเลยไปนาเลยไปนาพาสละเก่าลันเลยไปนาพาสละเก่ารันเสียงจักรจันห้องแมงห่วงทรงเสียงกะสีนานวลแค่ละส่วนไว้ก็พอนั้น นะ